ตือนภัยกลุ่มมิจฉาชีพออนไลน์กันอีกแล้วนะคะ เป็นกรณีของเยาวชนอายุ 16 ปี จังหวัดนครราชสีมา ถูกหลอกให้ทำงานดู YouTube แต่กลับสูญเงินไปกว่า 300,000 บาทค่ะ นี่เป็นบทสนทนาระหว่างเยาวชนอายุ 16 ปีคนหนึ่งนะคะ กับผู้ใช้แอปพลิเคชัน LINE ที่ชื่อว่าได้เป็นมิจฉาชีพ เป็นหลักฐานที่ผู้ปกครองคนหนึ่งนำมาเผยแพร่เป็นอุทาหรณ์นะคะหลังจากที่หลานสาวเนี่ยถูกหลอกให้โอนเงินกับกลุ่มที่หลอกให้ร่วมลงทุน จากการดูวิดีโอจาก YouTube จนหลงเชื่อแล้วก็โอนเงินไปกว่า 300,000 บาท เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 3 ธันวาคมปีที่แล้วค่ะ หลังจากที่หลานสาวเห็นลิงก์โฆษณารับสมัครงานหาคนดูคลิปวิดีโอจาก YouTube ผ่านแอปพลิเคชัน IG ก่อนที่หลานของตัวเองนั้นจะหลงเชื่อกดสมัครเข้าไป จนมีการพูดคุยกับแอดมินผ่านทางไลน์แล้วทางแอดมินเนี่ยก็ให้โอนเงิน100 บาท เพื่อสมัครเข้าทำงานดูคลิปวิดีโอจาก YouTube ดังกล่าว อ้างว่าเงินที่โอนไปเนี่ยจะเป็นการลงทุน แล้วจะได้เงินส่วนแบ่งจากยอดวิวของ YouTube ที่ทางแอดมินส่งมาให้ดู พร้อมกับส่งเงื่อนไขการทำงานมาให้ แต่ว่าหลานสาวพยายามจะขอปิดบัญชีธนาคาร ปรากฏว่าแอดมินส่งข้อความมาในลักษณะเชิงข่มขู่นะคะ และให้โอนเงินไปที่บัญชีธนาคารของหญิงคนหนึ่งรวมกว่า 300,000 บาทจนเกิดอาการเครียดและพยายามทำร้ายตัวเอง ก็มีการเรียกร้องกับทางตำรวจหน่วยงานที่เกี่ยวข้องหาแนวทางในการติดตามผู้กระทำความผิดมาดำเนินคดี แล้วก็หาแนวทางป้องกันค่ะ